สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง AwayCringz นะ แล้วก็เกม One Last Night นั่นเองนะครับ ก็เกมนี้นะฮะ เป็นเกมที่ อ่า ยังไงเดี๋ยวเราอะ <laughs> ได้รับบทเป็นพนักงานเงินเดือนนะ Salaryman The Movie ครับผม อ่า โอ้ย รู้สึก อ่า เหนื่อยจังเลย ได้เวลาที่จะต้องไป เช็ค อ่า เครื่องชงกาแฟแล้วว่ามันทำงานเสร็จหรือยังนะครับ โอเคว่ามันพร้อมหรือยัง เรา เราจะ เราจะเอาแก้วไปชงกาแฟ มานั่งกินกันนะฮะ โอเคครับ อ่า วิธีเล่นนะ นี่ก็คือเป็นวิธีเล่นกับวิธีซ่อนนะครับ แล้วก็นะ ใครที่เคยดูช่อง Hard Rocker มาแล้วก็คงจะรู้นะครับว่าเกมนี้เนี่ย <laughs> แม่งเป็นยังไงนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งเขาแนะนำมาครับผมว่า เออ เกมเนี้ย พี่ลองเล่นเกมนี้ดูแม่งหลอนสัสๆอะนะครับ ก็นะลองเล่นให้แล้วนะ ส่วน เออ เอาห้องโรเบิร์ตออฟฟิศ อ่า ฉันอยากจะรู้ว่าเขาไปไหน เมื่อมีวันหนึ่งเขาอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็หายตัวไปโดยที่ไม่มาทำงานนะฮะ เครื่องมันเป็นหอยหลอดอะไรเนี่ย หอยหลอดอีกแล้วนะครับ คิดอะไรไม่ได้กูหอยหลอดไว้ก่อนเลย แม่ ไอ เอ็ม บี ซะด้วย เอ้ย ไม่ใช่ ไอ เอ็ม บี มันธนาคารนะ นี่แม่ง ไอ บี เอ็ม เอางงกันเลย <laughs> โอเคครับ อ่า เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงเป็นเสียงนะ เสียง เสียงน้ำหยดครับผม เอ้ย หรือว่าเป็นเสียงกลอง <laughs> ไม่ใช่อ่ะ อ่า เสียงน้ำหยดจริงๆด้วยครับ นะหา หาก่อนว่า เออ มัน มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง เห็นมันเปิดได้นะ โอ้ นี่มันพิซซ่านี่นะ ไอ้นั่นมันดัง <laughs> กระป๋องอะไรวะ โคตรเก่าเลย โอเคครับ เราวน วนกลับมาที่เครื่องชงกาแฟต่อเนี่ย อ่า ได้เวลากลับไปทำงานแล้วนะฮะ เอา เครื่องถ่ายเอกสารโวยวายอีกแล้ว ห่านจิก เสียวหลังที่ไม่เลยครับ แม่ เป็นหอยหลอดอะไรเว้ย มึงเล่นอะไรครับ ถอยหลังเดินแล้วนะ เฮ้ย นั่นมัน นี่มันอะไรอ่ะ ไอ ซี ยู เป็นไรใครป่วยครับ ไอ ซี ยู เนี่ย ใครมาเขียนไว้เนี่ย กูเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยครับ เออ <coughs> ได้ครับ <laughs> ล็อกอินก่อนเลย Windows Me มา E Chelon E E Chelon มาเลยครับ ไอสัตว์ครับอย่างนี้มันต้องด่าครับผม อยู่ไม่ได้ มึงเล่นกับกูเหรอ ผีมึงเล่นกับกูเหรอครับ ไอสัตว์ มึงจะเอาเหรอฮะ ขำก็ เยาะเย้ยครับ ผีเหรอ ไอไอผีสัตว์ ผีสัตว์ ผีแสด โอ้ย นึก <laughs> นึกถึงผีแล้วมันต้องนี่เลย มึงรู้จักไหมโกซีอ่ะโกซี โกซีมึงรู้จักไหมครับเบลิเฟอร์ไง มึงรู้จักไหมครับเอ้ยพิมพ์ผิดไอ้เหี้ยเอ้ยเบลิฟาย เบลิเฟอร์เบลิไฟไม่ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะโหดเกินเบลิเฟอร์ ชิบหายแล้วศาสตร์เอ้ย มันเข้ามาครับ ผีเหรอ ไอเออ กลัวกลัวแล้วสัตว์ <laughs> กลัวแล้วแสด มาเลยมา โอเคครับกูด่าเรียบร้อย เตรียมตัวไปแล้วครับ เออ เฮ้ย เครื่องเป็นหอยอะไรครับโอ้ เอออ่ะไม่มีอะไรครับ เฮ้ย ดูมันวิ่งนี่ <laughs> ดูแม่งวิ่งวิ่งก็ได้แค่นี้แหละครับนี่แม่งวิ่งแล้วเหรอครับวิ่งที่สุดของมึงแล้วใช่ไหมโอเค มึงวิ่งได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวมึงเจอ มึงเจอผีเกาหัวมึงจะหนียังไง ดูมึงวิ่งแค่นี้มึงจะหนียังไงรอดวะเนี่ยผีเกาหัว อย่าผวนนะอย่าผวน เออ โอเคครับเราเอ้ย ใครใครมันปิดประตูซ้อนหลังกูวะ อย่าให้กูรู้นะอย่าให้กูรู้ ถ้ากูรู้แล้วก็ อุ้ย ยืนขึ้น ไปแล้วครับ กูไปแล้วครับ กูยืนขึ้นแล้วกูไปแล้วครับห้องนี้มีใครไหมไม่มีนะ เสียวชิบหายเลยเสียวหันปุ๊บเจอปั๊บอะไรเงี้ย วิ่งไม่ได้ด้วยดิ กูติดตาเลยทีเนี้ย โอเคครับเราเข้าห้องของอ่าคุณโรเบิร์ตแพตติสันนั่นแหละเอ้ยใครเคาะประตูปิดเลยกูปิดเลยครับ อู้ยโทรศัพท์ แม่งเอ้ยใครโทรมาตอนนี้วะเฮ้ย มันใช่เวลาไหมครับเนี่ย โอเครับ ให้ ไอ ซี ยู กูยืนขึ้นเลย ไปละ เฮ้ย เอ่ออู้ ผีเอ้ยปีศาจในผ้าคลุมเนี่ยโรเบิร์ต คิดว่าเขาเห็นปีศาจที่นี่เนี่ยอ่า โอเคกูเปิดไฟก่อนดีกว่าไหมเนี่ยไฟอยู่ไหนวะ ในลิ้นชักเออวันนี้ <laughs> เปิดไฟก่อนเลยครับแม่ง ไปต่อครับผม อู้ hello hello ป้ามึงดิ hello พี่มึงเด็กครับ แม่ง ไปละ โอ้โห ห้องนี้แม่งยังกับร้านเกม โอเค เราเอ่อวิ่งไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวเหนื่อยกินน้ำก่อน อู้ กูกินอีกอึกแล้วกัน <laughs> แม่งเอ้ย อ่า เอ้ย อู้หู ต้อนรับกูอย่างดีเลยครับ อ่า ลูกโป่งเนี่ย สเต็ปนี้แม่ง เฉยๆครับผม ก็นะฮะ เกมนี้นี่แม่งแย่อย่างหนึ่งครับ คือไม่น่าไปดูของ Heart Rocker เขาก่อนนะฮะ แม่ง ยังไม่ค่อยตกใจ อู้ อืม เออ <laughs> มันตกใจครับ เพียงแต่ต้องมาสัมผัสเอง <laughs> ฮี ไอคนดูนี่ไม่คงไม่ตกใจนะครับ แต่กูไปนะครับ แม่ง คนดูอะไม่เท่าไหร่ครับ แต่คนเล่นจริงๆเนี่ยแม่งบรรยากาศมันให้ มันให้บรรยากาศ <laughs> คนละแบบเลยครับผม กูไปเลย กูยืนขึ้นเลย โคตรวิ่งดูมึงวิ่งดูมึงวิ่งวิ่งได้เท่านี้เหรอ ไอ้สัสเอ้ย โคตรเสียวหลังเลยครับแม่ง ไม่อยากจะหันเลย มีอาจจะเลี้ยว โอ้ยหูมาแล้ว ปิดประตู อีสัสเอ้ย ทำไงเนี่ย มันไป เอามีโน้ตแล้ว กดดูไม่ได้ โอ้โห ดูภาพ ดูภาพ บิด บิดจอกูขนาดนี้ โอ้โห อีสัส เฮ้ย รอดไหมเนี่ยกู อ้าว กูรอดแล้วครับ เอ้ย รอดไปเนี่ย เออ เจอกลับมาปิด อ่า อะไรเนี่ย ผี ผี ผีเหรอ ที่อยู่ใน อ่า ผีหรือปีศาจที่อยู่ในผ้าคลุมนะ อ่า ให้เช็คใน อ่า ลิ้นชักนะครับ ลิ้นชัก ลิ้นชักมีอะไร นี่ไง ได้มาแล้ว แสงไฟคือเพื่อนของมึง มีแล้วครับ โอเค เราได้ อ่า flashlight flashlight ได้ flashlight แล้ว โอเค แต่เราไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เอาละครับ ถ่านไฟฉายตากบอยู่ไหน ต้องไปตามล่า <laughs> ถ่านไฟฉายตากบ ต้นตระกูลผมแต่บางบันเยี่ยมย่ำสยันดวงตะวันเลียงหลบ <laughs> จะเดินทางเยือนย่างไปไหน จำเป็นต้องใช้จุดใต้จุดคบ ปัจจุบันเห็นจะไม่ดี ถ้าจุดใต้ตีแล้วไม่มีใครคบ เออ ร้องไงต่อวะ เอ้ย แม่ง เอ้ย อะไร อู้ ยืนขึ้น เหี้ย ทางตัน ชิบหาย ชิบหาย แอบไง แอบ แอบ อ้า เหี้ย เอา game over man ชิบหาย มันจบลงแล้ว อ้าว หายไปไหนอ่ะ เอา กูยังไม่ตายอ่ะ ยังไงเนี่ย มันยังไงครับเนี่ย เอาสัตว์ กูยังไม่ตายอ่ะ เอางงเลย จุ้งเลยจะจ้อง ตาบอดไปข้างนึงไงวะทำไมไม่ มืดเลย ดวงตาของฉันมันมืดมิด โดนตีนสะกิดที่เบ้าตา เกิดอะไรขึ้นวะครับ เข้าไปมุดก็ โอ้ งงกู งง งงสักครู่ครับ เอากูยังไม่ตายครับผม ยังไงเนี่ย แล้วมันขึ้น game over แต่มา มันยังไม่จบเกมอะครับ อ่า มันก็ช่วยไม่ได้ครับผมนะ มันยังไม่จบเกม มันก็ เออ เล่นต่อนะ เออเว้ย <laughs> ยังไงวะ ยังไม่จบเลยครับ โอเค โอเค เรา เราหา เราทำหน้าที่หาไฟฉายกันต่อแล้วกันนะฮะ เออ ใจ ใจเต้นอีกแล้ว ใจหายไปเลย หายไปเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย มึงจะบ้าหรือเปล่าครับ โอ้โห จุ้งเลยแม่ง ยืนดักอยู่หน้าประตูกูจะหนียังไง หันมามึงก็เดินตามกูแล้ว สัตว์เอ้ย อีผีเกาหัวเอ้ย แม่งอย่าผวนครับ อย่าผวน โอ้อะไรเนี่ย อู้กู สัตว์ได้จอยิงมีเท่านี้เห็นเต็มเต็มตาเลยห่านจิก เฮ้ย โอ้ หาคนลำบากเลยครับไฟฉาย ไอสัตว์เอ้ย แม่ง เฮ้ย ทำไมใจกูเต้นวะ ใจเต้น ตุบตับตุบตับตุบตุบตุบต่อม มึงถูกใจใคร อุ้ยอุ้ยกูปิด กูปิด กูปิดเลยครับ อู้เอาไฟฉายกูเจอก่อนเลย เยี่ยม ทันไฟฉายตากบ เอ่อ ตัวตระกูลคุ้มแต่บางบัน <laughs> ยำยำสายันดวงตะวันเลียงหลบ จะเดินทางเยื้องย่างไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้กูก็ร้องเพลงนี้ กูเจอเต็มเต็มหลังเลยอย่าหันดีกว่ามึงเนี่ย สัตว์เอ้ย มีไหมเนี่ย โอเคครับ เรายังไม่เจอ อู้เจอ กูเจอแล้ว <coughs> มาเลยครับ ทางฐานไปฉายตากบ เฮ้ย สัตว์เอ้ยไม่กล้าเปิดเลยครับ หาที่แอบก่อน โอ้ ดูเพลงแม่งดิ ไอสัตว์เด้แม่งเข้ากับเพลงถ่านไปฉายตากบกูไหมเนี่ย รอครับผม เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่รู้แม่งอยู่ไหน เดี๋ยวออกไปกูจ้าเออีก ชิบหาย เมื่อกี้ห้องเราก็ตอนเข้ามาเสือกลืมปิดประตูครับ แม่งโคตรสวยบรรลัยชิบหายเลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวรอ รอห้องให้มัน อ่า หายซ่าก่อนนะครับ แล้วเราค่อยออกไป น่าจะปลอด ปลอดภัยกว่านะครับ อือหือ มันนานซะเหลือเกิน มันนานแล้วนะ <laughs> แม่ง ไปนาทีเด้อ มึงยืนอยู่หน้าประตูหรือไงเนี่ย มีไหมเนี่ย กูไม่เปิดหรอกไอ้ฝ่าย กูไม่ออกไปหรอก กูไม่หลงกลมึงรอบสองแน่นอนครับ เชี่ย เออ ขอบคุณมาก เอ้า จอสว่างเลย ยืนจุ้ง กูยืนจุ้งเลยครับ งานนี้ อ่า กูต้องไปไหนครับ หาท่านไฟฉายตากบ เฮ้ย มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย กูเพิ่งได้มาสองอันเองครับผม อ้าว ก้อนสาม ถ่านไฟฉายอัลคาไลน์ อ่า โอเคครับ เราได้ก้อนสามแล้วคิดว่ามันคงไม่มีก้อน อ่า ที่สี่อยู่แถวๆนี้ โอ้ย ห้องน้ำ อีห่าน มันจะมีไหมเนี่ย เอ้ย ไม่มีครับ เข้ามาอย่างนั้นแล้วก็เผื่อมันจะมีนะฮะ เฮ้ย กูไปละ ห้องนี้แม่งยิ่งไม่ค่อยอยากจะเข้าอยู่นะ เป็นห้องอะไรที่แบบว่า เออ ไม่ค่อยจะหนีรอดแน่นอนน่ะ โอเคครับ เออ มันมีห้องนี้อยู่ ปิด ปิดเอาไว้ไม่รู้ มันเป็นห้องอะไรนะครับ โอ้ย ไม่มีนะ อ่า เป็นห้องเก็บเอกสาร อ่า ไม่ใช่เอกสาร มันเป็นห้องเก็บ อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อุปกรณ์ครับผม อ่า ลอง ลองห้องนี้นี่มีอะไร อู้ ไปแล้วครับ กูรู้ กูไปกดเข้ามานะ ในห้องนี้นะ กูไม่เข้าก็ได้ โอเคครับผม กูเข้าใจ โอ้ ห้องนี้ไม่มีประตูอีก อุ้ย เปิดไฟก่อนเลยครับ กูไม่มีประตูด้วย มึงอย่าโผล่ไปนะ อีห่าน เดี๋ยวเดี๋ยว กูเปิดก่อนเลย โอ้ย ทาน ทานมาแล้ว เราได้ไปกี่ก้อนแล้ววันนี้ <laughs> ไม่ได้นับเลย แม่งสี่ก้อน เลยดูดิใช้ได้เปล่าวะ อ่า มีไหม มีถ่านอีกปะครับ อ่า ไม่มีแล้วนะ เฮ้ย เอ้า ไฟฉายใช้ได้แล้ว มาเลยครับ เออ มึงอยู่ไหน อือหือ เชี่ย เสียงมันมาจากทางซ้ายครับผม โอ้ กูว่าแล้ว อีห่าน มึงยืนหัวขาวอยู่ตรงนั้นเลย ผีเกาหัว อื้อหือ โผล่อีกทีกูว่าจะเจอป่ะครับ อีกทีดิ อู้ย มึงเห็นกูด้วย ใกล้ขนาดนี้เนี่ยนะ มึงมา มึงมาครับผม มึงมา แต่แสงไฟคือเครื่องเพื่อนของกูครับ มึงเข้ามา มึงเข้ามา โธ่ แค่นี้เองเหรอครับ กระจอกเป็ดชิบหายเลย อะไรก็ไม่รู้นะ โอเคครับ เรา อ่า ได้เวลาแล้วครับ ที่เราจะต้อง <laughs> ออกไปจากที่นี่นะครับ เออ มาแล้ว อุ้ย กุญแจในตำนานนะครับ นี่คือสิ่งที่จะพากูออกไปจากที่นี่ เปิด โอเค โอเค โอเคครับ ไปดีกว่า <laughs> กูจำได้เลยตรงเนี้ย โอ้ย นั่นไงกูว่าแล้วยืนจุ้ง แต่มึงเข้ามาครับผม กูมีอาวุธ กูมีของครับ กูเล่นของ มึงเข้ามาครับ แสงไฟเป็นเพื่อนของกูอยู่แล้วครับ มึงเข้ามาเลยครับ ใครกลัวแต่ที่ไหน กะกะกะกลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ มึงเข้ามากูปาแน่นอน ไอ้เหี้ยมันปาไปฉายไม่ได้ ปาได้กูปาแล้วครับ เอาแบบเดส เออ เอาแบบวาซี เออ กินทำเหี้ยอะไร โอ้ย ทางตันนะด้วย ไปแล้วครับ กูไปแล้ว เอา อะไรวะ กูขนาด ขนาดกูฆ่าผีเลยนะ แม่งยัง ยัง โอ้โห ยังมืด <laughs> มืดตื้อๆเลย อู้ เก้าอี้ เหี้ยตกใจ สัตว์เลย อู้โทรศัพท์ อะไรมันจะนักหนาขนาดนี้ครับผม โอ้ย กูไปละ ไปละ กูไปละ กูไปละครับ เฮ้ย แม่งเอ้ย ไฟฉาย สว่างเหลือเกิน เอา เอา กระพริบแล้ว เอา อุ้ย กูไปรับก่อนเลยครับ ใครโทรมาเนี่ย ไอ้ บนเฮียอะไรเนี่ย กูฟังแค่บอกให้ ไอ ซี ยู กูไปแหละครับ ยืนขึ้น กูยืนขึ้น ไปแล้ว โรเบิร์ต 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 มึงช่วยกูหน่อย โรเบิร์ต ไอ้เชี่ย โรเบิร์ต มึงทิ้งอะไร เออ เออ เธอจะไม่ให้คุณออกไป โอ้ยสัตว์ ขอบคุณมาก มึงช่วยอะไรกูไหมเนี่ย โอ้นั่นมัน เอ้ย โรเบิร์ตเล่นของด้วยเหรอวะ <laughs> มีกระดานชนวนกับอะไรเนี่ย อ่า candle เทียนเหรอ เทียนเหรอ กูนึกว่าระเบิด <laughs> เทียนเหรอ โอเคครับ เทียนก็เทียน เทียนเจล เทียนเปลวอะไรก็มาเหอะ โอ้ เอา แล้วไฟฉายกู โอ้ เอาไฟแช็ก โอ้ หยิบเลยครับ ไฟฉายแม่งถ่านหมด แล้วมึงจะยืน ยืนถือส่องอะไรเนี่ย อ่า อะไรเนี่ย แจ็คแดเนียล อันนี้แหละครับ แจ็คแดเนียลนี่แหละครับ จะทำให้เราออกไปได้นะครับ โอ้โห แล้วมึงดูดิ กูต้องผจญกับความมืดขนาดนี้ อีชี้ โอ้โห ฮัลโหล โอ้ ดูในห้อง ไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง สว่างเหลือเกิน กูทำไงดีครับ งานนี้ เอาแม่งมาแล้ว อู้ ขาวขาวมาเลยแม่ง อู้ กูจุด กูจุดเทียน กูจุดเทียน เอาไงดี เอาคลิกได้อีห่าน เอา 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 อ้าว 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 รอดดิครับ เอาแม่งไปแล้ว กูก็ไปแล้ว ออกบันไดหนีไฟเลยครับ แม่งอยู่ไม่ได้แล้วอย่างงี้ โอ้โห มืดตื้อๆสัตว์เอ้ยเอา อ่า ต้องการให้ อ่า ฉันต้องการให้เอาไป เอาไป เอาไปดับไฟ โอเค โอเค เออ ดับไฟก็ได้วะ โอ้โห มึงดู มึงดู ดู ดู อื้อหือ โอเคครับ ดับไฟ <laughs> ดับ ดับไฟก่อนนะ เฮ้ย โอ้โห แม่ง ดับเป็นชาติเลยเนี่ย นี่ นี่มันเครื่องดับเพลิง อ่า หรืออะไรวะเนี่ย เหมือนฉี่เลยดูปล่อยทีละเม็ด แต่เอ้ย โอ้ กว่าไฟจะดับเนาะ โอเคครับ ไฟดับแล้วทำไงต่อวะ <laughs> ไปละ โรเบิร์ตมึงช่วยอะไรกูได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ไปไหนต่อวะ โอ้ยสัตว์เอ้ย มืดเหลือเกิน ไม่มีใครเปิดไฟให้กูเลยเหรอครับ เอ้ย กลับไปห้องเราไหม ไม่เอาละ ห้องเราแม่งมืด เอาห้องนี้แล้วครับ อ่ะ ไอ้โน้ต โน้ต <coughs> อ่า ฉันเปิดประตูนะ มันจะ อ่า ทำให้เราปลอดภัย มันจะทำให้ปลอด มันจะทำให้นายปลอดภัยนะเพื่อน เออ โอเค โอเค อ้าว ไฟ ไฟเปิดแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ กูยืนขึ้นแล้วกูวิ่ง สับเลยเยี่ยกูวิ่งเร็วได้สุดเท่านี้เหรอ กูแดกน้ำก่อน เอารัวๆเลย รัวๆเลย กูจะได้มีแรงหนีครับผม โอเค โอ้โห กูลาก่อน กูลาก่อน ออฟฟิศนี้ กูลาละ กูลาละครับ เรียบร้อยครับ เอ้ย ในที่สุดนะ จบแล้วโว้ย <laughs> รอดพ้น อ่า แล้วครับ เรากำลังจะออกไปนะ อ่า หันกลับมาดูออฟฟิศครั้งสุดท้ายนะครับผม โอ้โห ยืนขึ้น ชี้เต็มเต็มตานะผม
You survived the night and escaped the threat of the Black Widow.
อะไรวะ อ่าคุณสาม คุณหนีการจะรบกวน จากไอ้ปีศาจแม่ไม้ดำใช่ไหมคุณคิดว่าไง
Or did you? Unfortunately, you found no clues.
อ่า แต่ว่า คุณยัง
But one question remains.
น่าเสียดายที่คุณเจอนะ ไม่มีเบาะแสอะไร
Will you be back tomorrow?
อ่า ยังมีคำถามหนึ่งนะครับ อ่า มันยังคงเป็นคำถามว่า คุณจะกลับมาในวันพรุ่งนี้นะฮะ คุณยังต้องกลับมาในวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอานี่กูเล่นจบแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อุ้ย เพิ่งจะรู้ว่ากูจะ mission complete กับเกมแบบนี้นะครับ ก็นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เล่นจบแล้วนะ สำหรับเกม One Last Night นะครับ <laughs> เป็นเกมผีเกมแรกเลยมั้งที่กูเล่นจบเนี่ย โห ปลื้มใจครับผม โอเคครับ วันนี้เจอกันแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ